ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหลังจากที่แอนิเมชันของซีรีส์เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ได้ปล่อยออกมาให้ดูกันแล้ว ทำเอาสาวกเกมเมอร์ทั้งหลายถึงกับคิดถึงเกมนี้ และก็เกิดเป็นกระแสกันอีกระลอก คราวนี้ทางอิงก็ขอหยิบเอาเกมสไตล์ Cyberpunk ที่น่าสนใจมาแนะนำกันถึง ห้า เกมกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าจะมีเกมอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอมาเริ่มจากเกมอินดี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Blade Runner และก็ Prey สอง จนหลายคนอาจมองว่าเป็นคู่แข่งอีกหนึ่งเกมของเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด อย่างเกมที่มีชื่อว่า Vigilancer สองศูนย์เก้าเก้า โดยเกมนี้ก็ได้นำเสนอเรื่องราวในเมืองแห่งอนาคตในสไตล์ Cyberpunk ที่ทำออกมาในแนว Action Open World ซึ่งทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นนักล่าค่าหัว อันมีทักษะความสามารถในด้านการต่อสู้ การใช้อาวุธต่างๆ และยังสามารถใช้ skill ในการแฮ็กเพื่อเข้าระบบหุ่นยนต์ กล้องต่างๆ เพื่อทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายในเมืองศรีวิไล อันรายล้อมไปด้วยเหล่าแสงสีจากไฟนีออน แล้วก็เรายังสามารถออกสำรวจผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆ ด้วยยานพาหนะสุดไฮเทค และยังมีลูกเล่นใหม่ๆที่ใส่เข้ามาในเกมนี้มากมายส่วนตัวเกมนี้ก็ใช้ Unreal Engine ห้า ในการพัฒนาเกม ด้านงานภาพกราฟิกทั้งฉากบรรยากาศภายในเกมก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามไม่ใช่เล่นๆเลยค่ะ แถมตัวเกมก็ยังรองรับการปรับมุมกล้องในรูปแบบ เอฟ พี เอส หรือว่าจะปรับเป็น ที พี เอส ก็สามารถทำได้ ส่วนรายละเอียดของเกมนี้ยังไม่มีการอัปเดตอะไรออกมามากนัก คงต้องรอติดตามข่าวคราวกันต่อไป แล้วก็เกมนี้เนี่ยก็มี plan ลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X Xbox Series S ส่วนจะมาวันไหนนั้นต้องมาติดตามชมกันต่อไปค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเกมต่อสู้แอคชั่นเมามันในมุมมองแบบ side-scrolling ตามสไตล์เกม roguelite อันมีฉากหลังของประเทศจีนในยุคอนาคตที่นำเสนอเกมออกมาได้อย่างสวยงามกับเกมที่มีชื่อว่า Loopmancer โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นชางซิกซู นักสืบเอกชนที่ถูกฆาตกรรมไปแล้ว ในระหว่างการสืบสวนคดีการหายตัวไปของนักข่าวชื่อดัง แต่ทว่าหลังจากที่เขาตายไปนั้นก็ดันเกิดความผิดปกติของห้วงเวลาทำให้เขาถูกย้อนเวลากลับไป และทุกครั้งที่เขาตายเขาจะฟื้นกลับมาตื่นบนเตียงเช้าในวันที่ถูกฆ่า เพื่อดำเนินเรื่องราวใหม่กันแบบลูปเสมอไปเลยค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็จะให้ทางผู้เล่นเนี่ยมาทำการต่อสู้ ฟาดฟันกับเหล่าศัตรูกันอย่างเมามัน ทางผู้เล่นจะมาพร้อมกับอาวุธถือไว้ต่อสู้กับเหล่าวายร้าย เพื่อเดินทางไปเปิดเผยความลับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กระจ่างตัวเกมนี้ก็ทำภาพกราฟิกออกมาได้อย่างสวยงามดี มาพร้อมกับฉากบรรยากาศภายในเกมที่มีอารมณ์กับธีม Cyberpunk พร้อมฉากหลังบ้านเมืองในยุคไฮเทคที่เต็มไปด้วยแสงสีตามสไตล์จีนๆ แล้วถ้าหากใครที่ชอบเกมฟันแหลกสู้กับบอสคงจะชอบกันนะคะ ส่วนตัวเกมก็มีการวางจำหน่ายแล้วในตอนนี้บนเครื่องเล่น พี ซี สามารถไปติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ ต่อมาดูเกมที่ สาม กันเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในแนว Cyberpunk ที่ดูแล้วเนี่ย หลายคนคงนึกว่าเป็นเกมแอคชั่นไล่ล่าฆ่าไม่เลี้ยง แต่ในเกมนี้เขาก็ขอสวนกระแสกันหน่อย พามาบริหารร้าน ทำธุรกิจกันให้เพลิน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Nivalis บอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ชอบเล่นเกมแนวบริหารร้านจำลองสถานการณ์ เกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กันเลยค่ะ แถมยังเป็นเกม spin-off จักรวาลเดียวกันกับเกม Cloudpunk โดยเกมนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นเจ้าของร้านในโลกแห่ง Cyberpunk ใช้ชีวิตกันแบบสบายสไตล์ chill out พร้อมมาสร้างธุรกิจร้านค้าเล็กๆให้กลายเป็นร้านที่เติบโต เริ่มกันตั้งแต่การสร้างและการบริหารร้านนั่งริมทาง ร้านอาหาร เหล่าผับบาร์ ไปจนถึงไนท์คลับสุดหรู ให้กับลูกค้ามาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง เกมนี้เราต้องค่อยๆสะสมเงินทุนเพื่อต่อยอดร้านของเราให้ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ ส่วนด้านการใช้ชีวิตภายในเมืองนี้เราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ พบปะกับเหล่าผู้คน มีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าลูกค้า สานไมตรีต่อประชาชน และยังสามารถหาแฟน คนรู้ใจมาร่วมใช้ชีวิตในเมืองกันได้อีกด้วย ส่วนกำหนดการวางจำหน่ายนั้นก็ยังไม่มีการประกาศออกมาแน่ชัดค่ะ แต่เขาก็ได้มีแผนว่าตัวเกมนี้เนี่ยจะลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี สามารถไปติดตามกันก่อนได้ใน Steam หรือว่า Epic Store กันก่อนนะคะ ในเกมที่ สี่ นี้เดี๋ยวอิงจะพาไปแนะนำกับเกม เจ อาร์ พี จี ที่ทำภาคต่อออกมาให้สาวกได้หายคิดถึง อย่างเกม Soul Hackers สอง ซึ่งเกมนี้เขาก็ทำออกมาในธีมของ Cyberpunk เช่นกัน โดยจะมีการเล่าเรื่องราวในช่วงกลางยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าอนาคตอันใกล้ เมื่อผู้เฝ้าระวังภัยอย่างไอออน ได้ตรวจพบภัยร้ายแรงที่อาจส่งผลให้เหล่ามนุษย์ถึงคราวล่มสลายในอนาคตได้และเพื่อยับยั้งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น พวกเขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่พิเศษไซเบอร์ทั้งสองคน อย่างเช่นริงโกะและก็ฟลิก เดินทางไปยังโลกเพื่อปกป้องมนุษยชาติ ด้วยทักษะความสามารถที่พวกเขามีทั้งหมดค่ะ ส่วนรูปแบบเกมนี้ก็เป็นแบบ Turn Based ผลัดกันเดิน ทางผู้เล่นก็สามารถวางแผนและใช้การตัดสินใจในการเอาชนะเหล่าศัตรูที่ดาหน้าเข้ามากันได้นอกจากนี้ทางผู้เล่นก็ยังสามารถใช้เวลาว่างในการโลดแล่นไปตามเมือง ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับสมาชิกภายในปาร์ตี้ เพื่อให้เราได้เข้าถึงตัวละครภายในเกมมากขึ้นกันก็ได้ ดูจากตัวละครสาวน้อยริงโกะแล้วนะคะ อาจทำให้แอบนึกถึงตัวละครรูซี่ในแอนิเมชัน Cyberpunk ยังไงงั้นเลยค่ะ ส่วนเกมนี้เขาก็ได้เปิดวางจำหน่ายให้เล่นกันแล้วบนเครื่องเล่น PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X Xbox Series S และก็บน พี ซี สามารถติดตามได้ใน Steam ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยไปติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนในเกมสุดท้ายของคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูเกมแอคชั่นไล่ล่าฆ่าเหล่าศัตรูกันให้เดือดในธีมเกม Cyberpunk ตามสไตล์หนังฮ่องกงจากอดีตทีมผู้พัฒนาเกมอย่าง Dead or Alive และก็ Ninja Gaiden กับเกมใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า Wanted Dead ตัวเกมนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนึ่งสัปดาห์ของหน่วยพิเศษซอมบี้ยูนิตซึ่งเป็นกลุ่มตำรวจในระดับหัวกะทิของฮ่องกงพร้อมมาเผยแผนการสมรู้ร่วมคิดขององค์กรที่ชั่วร้าย แล้วทางผู้เล่นจะมาเป็นร้อยโทฮันนาสโตนที่พร้อมมาควงดาบจ่อปืนทำภารกิจจัดการเหล่าศัตรูร่วมกับเหล่าทหารรับจ้าง หรือว่าสมาชิกชาวแก๊งต่างๆในโลกสไตล์ Cyberpunk เมืองแห่งแสงไฟนีออนที่มีเบื้องหลังฉากอาชญากรรมหลากหลายรูปแบบงานนี้เราจะมาทำภารกิจปะทะกับกองทัพผู้ร้ายด้วยทักษะความสามารถที่เธอมีทั้งการต่อสู้ในระยะประชิดอันหลากหลาย พร้อมกับการตั้งรับเหล่าศัตรูที่ดาหน้ากันเข้ามาเป็นกองทัพด้วยอาวุธที่หลากประเภท ขนกันมาให้เราได้เลือกใช้กันมากมาย ในการจัดการเหล่าศัตรูแบบ Hack and Slash ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาก็ได้บอกมานะคะว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างมีความ hardcore ในเรื่องของเนื้อเรื่อง ตัวละครสาวที่ชูความแกร่ง เพื่อเปิดเผยเรื่องราวภายในเกมนี้ให้กระจ่างค่ะใครที่เห็นเกมนี้แล้วคิดว่าน่าเล่นต้องมาติดตามรออัปเดตกันต่อไป ส่วนตัวเกมนี้ก็มีแผนวางจำหน่ายคร่าวๆบนเครื่อง พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S ค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้ว บอกหน่อยนะคะว่าชอบเกมอะไรกันบ้างค่ะ หรือถ้ามีเกมอื่นๆอีกที่โดนใจก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ส่วนในคลิปหน้าเดี๋ยวอิงจะมาอัปเดตเกมอะไรต้องมาติดตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง VisualGamerTH กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเกมสนุกและมากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วย คลิปนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ